สวัสดีครับ เรามาดู ZR ZR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ตัวนี้ใส่เสื้อ VR นะครับ เสื้อ VR หนึ่งร้อยห้าสิบ รถเก็บสภาพมาแล้วทั้งคันนะครับ หม้อน้ำ Cbr เบิกใหม่เนี่ย ไม่มีตำหนิเลย เสื้อ VR นะฮะ เครื่องทำใหม่หมดนะ สีเก็บใหม่หมด มีชุดสีนะครับ ชุดสีเดิม สีเดิมนะครับ ยัง ยังสวยครับ ล้อใหม่ ยางใหม่นะฮะ เครื่องทำใหม่เงียบกริบเลยฮะ ไม่มีเสียงก๊อกเสียงแก๊กเลยฮะ แน่นๆเลย หน้าไมค์ใช้ได้หมดนะฮะ ไฟลงไฟเลี้ยวแต่ดังอยู่ฮะ แต่ว่ารถมันยังไม่มีแบตนะฮะ มันแต่ก็จะดังอ่อนๆ เรามาดูสภาพโดยรวมกันนะฮะ เราเริ่มตั้งแต่ชุดหน้า ครับ โช้คหน้าใสๆฮะ โช้คหน้าไม่มีรั่วมีซึมนะฮะ ล้อเป็นของ ของโมลาดนะครับ โมลาดขอบจิก ขึ้นใหม่ฮะ หน้าหลัง หม้อน้ำ Cbr ใสๆเลยฮะ เสื้อ VR สายหม้อน้ำก็ใหม่ฮะ เครื่องทำใหม่หมดนะฮะ เงียบกิ๊บครับ แน่นมาก ท่อสูตรฮะ ลั่นฮะ ท่อข้างนี่ลั่น โช้คหลังใหม่นะฮะ สีโครงสีสวิงอาร์มก็ใหม่ฮะ นะฮะ ชุดสีเดิมก็จะมีรอยนิดหน่อยฮะ แต่สวยฮะ สีเดิมยังสวย สีดุม ล้อหลัง ยางใหม่ฮะ กุญแจเปิดเบาะก็ใช้ได้นะฮะ เปิดเบาะได้ปกติ โช้คแก๊สนะฮะ สีโครงยังสวยฮะ เรามาดูมาฟังเสียงกันนะฮะ ครับ เงียบฮะ ไม่มีดังเลย ทำมาใหม่ อืม นี่เบิ้ลเสียงดังไม่ได้ตอนกลางคืน ไฟติดนะฮะ เดี๋ยวก็ติดนะฮะ ครับผมประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ เอกสารชุดโอนครบนะฮะคันนี้ภาษีขาดเกินนะฮะ